ครับ วันนี้พวกผมห้องม สี่ทับห้า จะมา แสดงละครเรื่องแก้วหน้าม้าขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
แต่ปางหลังยังมีนครใหญ่ เมืองไกลไกลต่างประจักษ์ในศักดิ์ศรีนางกำเนิดเกิดแล้วแก้วมณีประชาชีเรื่องลือรักเมืองไป เรือมือไฟประชาชีเรื่องลือรักเมืองไป เอยฉุย ชายเอ่ยร่างงามนางเพราะย่างเหยาะโยกย้ายกุบกับรีดรายชะไม้ตาเฉียบ
เอ๊ะทำไมป้าปิ่นทองของข้ายังไม่พาข้าเข้าวังอีกนะ เอ๊ะ หรือเป็นว่าข้างามเกินไปสินะ อ้า
นี่เสด็จพี่ทำไมไม่ทรงให้โอกาสนางแก้วหน้าม้ามาสักครั้งล่ะเพคะ
ได้ งั้นข้าจะให้โอกาสนางแก้วอีกสักครั้งแต่มีข้อแม้
ข้อแม้อะไรหรือเจ้าคะ
ความลับ ไปตามนางแก้วมา
นี่นางแก้ว มีเสด็จจากองค์เหนือหวายแก เข้าวัง โอ้ยนี่เขานั่นอย่าแบบ โอ้ยนี่เขาจะพาเราเข้าวังเลยพาพ่อแม่เราไปด้วย อุ้ยเขินจังเลย
ทหารจับตัวมันเอาไว้ ข้าจะประหารมันทิ้งเสีย
อย่าเลยท่านพี่มันจะบาปเอา
อย่าเลยท่าน ถึงนะถึงข้าจะไม่ชอบนาง แต่นางกับครอบครัวนางไม่ได้ผิดอะไร
ได้ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกสักครั้ง ไปเอาเขาพระสุเมรุมาให้ข้าแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
ได้ขอรับ แต่ว่าฉันจะฝากแม่ของฉันไว้ ท่านอย่าทำอะไรแม่ของฉันเป็นอันขาด
ได้ข้ารับปาก
ต่อมาก็จะเป็นการพักเบรกโฆษณาแล้วก็เอ่อรับฟังความคิดเห็นของการแสดงละครในครั้งนี้นะครับ
ที่มึงว่าละครเรื่องนี้มันอยู่บนเรือ
กูว่าล็อกดิ
ล็อกตรงไหนอ่ะ
ใครไม่ล็อกไม่รู้กูรอนี่ตายเลยเด้อ กูทำเบอร์ทุกคนเลยนะนี่
เบอร์จุดนี้มันร้อนเงือดแตกเป็ดเป็ดมันแล้วนี่
เอาเถอะให้เพื่อน ให้เป็นความสุขของฐานความทุกข์เรารับไปเองก็ได้
แล้วเบอร์แรกอีแก้วหน้ามาวิ่งอยู่อย่างเดียวนี่มันจะมีอะไร
อืมดีติงอะไรก็เรียก
ทำแต่ตาปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
วิดหัวไหมอ่ะ
ตารอดกว่า
เจ๊งเออ
มัน
โดนดิ
ร้องหรือเร็วอ่ะ กา บอกคำมันต้องมีอันนี้เดี๋ยวก็ให้ทุกคนในละครต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เช่งเช่งให้เพื่อนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ะมีหมดเช่งเช่งให้เพื่อนเราใส่ต่อสู้แล้วให้มันหมดเช่งเช่งให้เพื่อนแล้วไปยกล้อแต่ว่าเราสดแล้วว่าสุดยอมทางกา
เฮ้อท้าวภูวดลกำลังแกล้งตัวเราอยู่แน่ๆเลย
เออน่าสงสารจริง
นี่ท่านคือใครเหรือเจ้าคะ
ๆตัวข้าคือฤาษีไง เดี๋ยวข้าจะมอบของพิเศษให้กับบิดาเจ้า
ได้ขอรับ
นี่ไงตู้พิเศษ
ขอบคุณขอรับ
เตือนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ะมีรถเช่งเช่งให้เพื่อนเราใส่ต่อสู้แล้วดึงให้มันหมดเช่งเช่งให้เพื่อนแล้วไปยกล้อไอ้แต่ว่าเราสดแล้วว่าสุดที่ยอดทางกา
เฮ้อนี่ก็หอบมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเขาพระสุเมรุสักทีหอบจนเหนื่อยแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อผู้ชายทำได้
การที่จะผ่านเขาพระสุเมรุนั้น ต้องผ่านวังของยักษ์ก่อน ยักษ์ไม่ยอมให้ใครผ่าน และอีกอย่าง และอีกอย่างเขาพระสุเมรุเป็นเหมือนศักดิ์ศรีของยักษ์ค่ะ
นี่เจ้าแก้วหน้าม้า เจ้าผ่านเขาผ่านเมืองของข้าเจ้าต้องตาย
ยักษ์ตัวก็ช้า ตัวก็ใหญ่ถ้าเราชิ่งหนีไปไม่ดีกว่าเหรอ นี่เจ้ายักษ์เห็นว่าเจ้ามีฤทธิ์เดชมากมายไหนลองแสดงให้ข้าเห็นหน่อยสิ
ยังไงเจ้าหน้าม้า
ก็แค่หดตัวลงให้เล็กลง
ได้ข้ากับลูกน้องของข้าจะตัวเจ้าดู เฮ้ย เราถูกหลอกรีบกลับร่าง
ได้ขอรับ
ท่านตาท่านตา ไม่กระจอก
มาแล้วมาแล้ว นี่ของเงินเพลงของเจ้า
ขอบคุณเอ้ยขอรับ
เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ะมีรถเช่งเช่งให้เพื่อนเราใส่ต่อสู้แล้วดึงให้มันหมดเช่งเช่งให้เพื่อนแล้วไปยกล้อไอ้แต่ว่าเราสดแล้วว่าสุดที่ยอดทางกา
ณที่ว
ฮะนี่เจ้าเอามาได้ยังไงขนาดยักษ์ ยังเอามาไม่ได้เลย
ก็ท่านให้คำสัญญากับนางไปแล้วทำตามคำพูดด้วยล่ะ
ไม่เอาแล้วท่านพ่อข้าไม่มีแต่งงานกับนางหน้าม้าคนนี้แน่
ไม่ได้นะคะป้าปิ่นทองเพราะว่าถึงตัวข้าไม่ได้เป็นของท่านแต่ใจของฉันเป็นของเธอไปแล้ว
ฮะนั่นยักษ์เหรอ
นี่เจ้ายักษ์เหตุใดเจ้าจึงเติมพีเมืองของข้า
ก็นางหน้าม้าคนนี้มันมาลบหลู่ข้าวันนี้ข้าต้องฆ่ามันให้ได้
ข้าไปลบหลู่อะไรเจ้าเจ้าโง่เองต่างหาก
นี่เจ้าคือแม่นางคนนั้นนี่ คนที่ข้าเฝ้ารอมานานแสนนานเจ้าอย่ากลับไปใส่หน้าม้านั่นอีกเลยนะ
ข้าข้าจะไม่กลับไปใส่มันอีกแล้ว
งั้นเรามาแต่งงานกันนะ
ข้าไม่อยากแต่งกับเจ้า
ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่สละเวลามาดูถึงบางฉากมันจะไม่ราบรื่นแต่นี่ก็เป็นการแสดงครั้งแรกของห้องม สี่ทับห้านะครับ ที่เหลือขอเชิญทุกๆท่านเล่นเกมกันได้เลยนะครับ
ครับนี่ก็เป็น คลิปเอ่อเป็นเกมทั้งหมดที่พวกเราห้องม สี่ทับห้าได้ช่วยร่วมกันสร้างนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมภาพบรรยากาศในในการสร้างเกมและก็สนุกสนาน กับภาพต่างๆ เบื้องหลังของการแสดงและการ สร้างเกมทั้งหมดของห้องม สี่ทับห้านะครับ